สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต4สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนผลการประเมินระดับชาติ PISA RT NT O-NET และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ
นะครับในตัวของศิลปะคมนะครับทะเบียนก็ขึ้นด็อกอย่างนี้นะ
และวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านสพลชูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและบรรยายพิเศษให้กับพวกเราครับ
ครับแต่ว่า ตัวเองยังไม่ได้ดื่มน้ำ รางวัล ยกระดับ การสอบ พิซซ่า เพื่อเพิ่มสามารถที่ความสำคัญนะครับตัวเองผู้บริหารก็
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมมากถึง 300 คน
ได้ผลก็ด้วยนะครับ
ณห้องประชุมอาคาร
ทั้งต่อไปครับ
1 ชั้น 4 และห้อง PPS Center โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนได้นำเสนอผลงาน รวมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ
20 ตัวก็ไม่พอนะคะ
เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขับเคลื่อน PISA
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะจาก
ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากดร.
เรียนนะครับตามแนวพิซซ่านะครับ ซึ่งผู้จะร่วมเสวนาในวันนี้นะครับ
อภิจิตร ณนครผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางฉาง
มีทั้งผู้บริหารนะครับ แล้วก็การเตรียมความพร้อมให้เยาวชนนะครับมีศักยภาพนะครับแล้วก็มี
คุณครูอุดมศรีสมทรง โรงเรียนชุมชนวัดบางคู
ความสามารถพื้นฐาน
คุณครูวราลีฟุ้งเฟื่อง
ที่เป็นการต่อยอดและก็ผู้บริหาร
โรงเรียนบ้านคลองแคว
ก็จะต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับในการขับเคลื่อน
และคุณครูณัฐนรินทร์ชูเกื้อ โรงเรียนวัดดอนไคร
วีซ่าตรงนี้นะครับ
โดยมีนายอาทิตย์ยีสมันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองว่าเป็นผู้ดำเนินการ
ทางท่านไปข้อสอบอย่างไรนะครับให้มาสังเกตบันทึกครับ
งานนะคะโครงการนะคะโครงการก็คืออยู่ในโครงการของวิชาการนะคะ
เสวนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนพิซซ่า
แล้วก็มีกิจกรรมย่อยนั่นก็คือ กิจกรรมยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพิซซ่านะคะ
ก็คือเราจะใช้สองระบบนะคะ ก็คือเริ่มจากการที่นำกลุ่มเป้าหมายเข้าสู่ระบบ
เรามี วิชาเพิ่มเติมนะคะ ได้นำเด็กไปทำข้อสอบ
ส่วนของการเข้าใช้งานระบบทางข้อสอบอะค่ะคือจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเรามีศูนย์ยูโซเน็ตที่ค่อนข้างจะมีความพร้อม
แล้วก็ผู้บริหาร ก็จะต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ ในการขับเคลื่อน พิซซ่าตรงนี้นะครับ
และยังได้รับเกียรติในการนำเสนอผลงาน Best Practice
ในเรื่องของ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice นะครับเรื่องของการเคลื่อน
จากท่าน ผู้อำนวยการสุพัชนพงษ์อารามวิทย์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกำแพงถม
ที่ งานซิมโพเซียมนะครับที่เรามีค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้น นะครับและ
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
และการนำเสนอผลงาน Best Practice จาก
นครศรีธรรมราช
ก็คัดเลือกไปจากหลายกลุ่มสาระ
คุณครูคณิษฐาพุทธทอง ครูโรงเรียนวัดจอมทอง
นี้จะมาหาคำตอบให้ได้ ว่าทำไมใน8กลุ่มสาระและ1การนิเทศผอ.ทุกคนจะเต็มที่นี่นะคะออกมือตั้งมาหลวง1 2 3 4
ประเทศเรานะคะในยุคนี้ในโลกนี้จะเห็นว่าเราจะมีการประชุมแล้วเดี๋ยวบ่าย 2:30
และยังได้สน. วิยดาไกรสอนศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ได้มาสรุปผลการดำเนินงาน
บ้านเกียรติก็จะประชุมที่ 4 เมษายนนะคะแล้วเมื่อกี้น้องที่นำเสนอหรือว่าเสวนาก็ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ
และการวางแผนการนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ไปใช้ในภาคเรียนที่ 2ปีการศึกษา 2567
งั้นก็ต้องฝากท่านนะรวมทั้งวันนี้ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะต้องมีข้อมูล ทุกโรงเรียนทั้ง 29 โรงเรียนครบ 100% เลย แล้วเราก็ยังมีการมอบเกียรติบัตรครูที่ได้รับรางวัลเนี่ยค่ะได้นำเสนอไม่ว่าจะเป็นการอบรมให้ความรู้คุณครูแบบออนไลน์นะที่ 8 กลุ่มสาระกับอีกหนึ่ง
ในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านสพลชูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต4ที่ได้ให้เกียรติมอบโล่เกียรติคุณ
โรงเรียนที่ 3 โรงเรียนบ้านเขาหัวเรียนที่ 9โรงเรียนบ้าน
และมอบเกียรติบัตรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารและคุณครู
การประกวด
ที่ได้ส่งผลงานเข้ารับการแข่งขันผลการประเมินระดับชาติ PISA RT
การจัดการเรียนรู้ เราการประกวดการจัดการเรียนรู้ ท่านที่3นะคะงานการ
NT O-NET และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 จะมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ทั้งการขับเคลื่อนการประเมินระดับนานาชาติ PISA และการประเมินระดับชาติ
แล้วก็มี TRT O-NET
RT NT และ O-NET ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน